สวัสดีจ้า มื้อนี้อีหล่าได้สะตอมาเด้อจ้า ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยัง ก็เลยเฮ็ดพะแนงหมูใส่สะตอนี่ล่ะจ้า ขั้นตอนนี้อีหล่าก็จะตั้งกระทะใส่กะทิลงไปเลยจ้า คนให้กะทิแตกมันเด้อจ้า คนไปเรื่อยๆ เลยจ้า การได้เฮ็ดกับข้าวก็คือความสุขอย่างหนึ่งเนาะจ้า สำหรับคนที่มักเฮ็ดกับข้าวเนาะ อันนี้กะทิก็เริ่มแตกมันแล้วจ้า อีหล่าก็จะใส่พริกแกงพะแนงลงไปเด้อจ้า คนให้พริกแกงพะแนงละลายไปในเนื้อเดียวกันกับกะทิเลยจ้า กลิ่นหอมหอมจ้า อันนี้อีหล่าจะเพิ่มกะทิลงไปอีกเด้อจ้า เพราะว่าข้นเกินไปจ้า กินกับข้าวเจ้าเนาะจ้า เราต้องเฮ็ดให้มีน้ำจักหน่อย อันนี้อีหล่าก็จะใส่กะปิแล้วก็น้ำตาลปี๊บจ้ะ กะปิเพิ่มให้รสชาติของอาหารมีความเข้มข้นขึ้นนะจ้ะ ชูรสได้ดีจ้ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บอีหล่าก็เพิ่มความนัวแทนน้ำตาลทรายเนาะจ้ะ มันก็จะอร่อยเป็นไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้อีหล่าก็จะใส่หมูลงไปแล้วก็คนให้หมูสุกเด้อจ้ะ คนไปเรื่อยๆ จ้ะ หมูเริ่มสุกแล้ว อีหล่าก็จะมาปรุงรสชาติอีกเด้อจ้ะ ใส่ลงไปก็จะมีน้ำตาลทราย ชูรส แล้วก็รสดีเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นซอสหอย แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไปหน่อยหนึ่งจ้ะ คนให้เข้ากันเลยจ้ะ แล้วก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้ว อีหล่าก็จะใส่สะตอลงไปเลยเด้อจ้า สะตอบ่ต้องเฮ็ดให้สุกเกินไปเด้อจ้า เดี๋ยวจะบ่อร่อยเนาะจ้ะ เพราะว่าจั่งใดเราก็จะเอาใส่หม้อไว้ เดี๋ยวก็สุกไปอีกจ้า อีหล่าก็จะใส่พริกจินดาแดงหั่นเฉลียงเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดหั่นเป็นบางๆ เนาะจ้ะ ที่เราซอยแล้วเราก็จะเอามาโรยลงไปเลยจ้า นี่ก็จะปิดแก๊สจ้า